สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะ ผมชายอารมณ์ดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมเนี่ยอารมณ์ดีแต่เช้าเลยนะครับ เนื่องจาก นางเนี่ยบอกว่าจะมาเที่ยวหาผมนะ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็จะให้เวลา แก่นางมาให้มากๆเลยนะครับ และนะทุกคนนะ หลังจากที่ผมน่ะมีพี่ๆ FC หลาย ๆ ท่านเลยนะครับนะที่คอยเตือนผมมาตลอดนะครับ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะทุกคนนะ ผมก็จะปรับปรุงตัวนะครับ แล้วก็อ่านทุกเม้นต์แล้วก็แก้ไขทุกเม้นต์เลยนะครับ ทุกคนนะเพื่อให้ทุกคนนะสบายใจแล้วก็ผมก็สบายใจด้วยนะครับ ทุกคนนะการที่เราเกิดมาเป็นคนนะเราก็ต้องสร้างความดีไว้นะครับนะทุกคนนะแล้วก็เป็นมิตร กับ ทุกคนให้ดีที่สุดนะครับ นะทุกคนนะเท่าที่จะทำได้นะทุกคนโอเควันนี้นะผมก็มี ของมาเตรียมต้อนรับนางนะครับ ที่นางเนี่ยชอบนะทุกคนนะเป็นแบบวันนี้ผมก็จะกินกาแฟนะครับ แล้วก็จะกินขนมด้วยนะครับ ทุกคนแล้วก็เตรียมน้ำด้วยนะครับนะทุกคนมีทั้งน้ำเย็นน้ำอุ่นนะทุกคนนะโอเค ทุกคนก่อนที่เราจะเข้ามารับชมคลิปก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตามนะครับ แต่ว่านางเนี่ยอยู่ข้างหลังนู้นเลยนะครับพี่ FC ครับเขาก็จะออกมาแล้วนะครับนะพี่ FC ก็อย่าลืมติดตามกันต่อนะครับเดี๋ยวไปกันเลยนะทุกคนนะไป โอเคทุกคน บรรยากาศดีมากเลยนะครับ แต่ผมจะตั้งโต๊ะกินข้าวตรงนี้เลยนะครับพี่ FC ครับ นี่โต๊ะผมนี่คือเฮ้ยทุกคน ทุกคน ผมพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับ แต่ว่าที่แปลกใจเนี่ย นางเนี่ยแต่งตัวมาน่ารักมากๆเลยนะครับพี่ FC ครับ เธอสวัสดีครับ เธอวันนี้เรา มีผลไม้มาต้อนรับเธอด้วยนะ โอเคเปล่า โอ้ทุกคนนางรู้แน่เลยนะ ถ้านางแต่งตัวอย่างนี้นางอ่านใจผมได้นะครับ ว่าผมจะพาเขาไปเที่ยวนะพี่ FC นะครับ นะ วันนี้ผมก็ได้เตรียมแก้วมังกรด้วยนะครับ แล้วก็ผลไม้นะครับ แล้วก็ขนมด้วยนะครับพี่ FC ครับ แล้วก็กาแฟเพราะว่านางเนี่ยไม่กินกาแฟนะพี่ FC นะครับนะ ผมก็จะตั้งกล้องตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ย ผมจุดไฟนะทุกคน แต่ผมนางก็เดินมาแล้วนะพี่ FC นะ เธอนั่งเลยนะ นั่งก่อนเลยเดี๋ยวผมตั้งกล้องหนึ่งนะทุกคนจะได้เห็นชัดๆนะทุกคนนะ วันนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับ ที่ผมเนี่ยได้ เตรียมต้อนรับ เธอเป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดี
โอ้เห็นหน้าพี่ FC หน่อยนะ ทุกคน เดี๋ยว วันนี้นะเรามีของอันเนี้ยมันออกรสชาติเปรี้ยวๆเพราะว่าเธอชอบกินของเปรี้ยวนะ นี่
โหน่ากินจัง
ใช่ เธอเคยกินเปล่า ไม่เคยหรอ อ๋อ ลืมไปที่บ้านเธอไม่มี นี่เดี๋ยวเราทำให้กินนะ แต่ว่าเราจะแกะเลยเธอตรงนี้ เดี๋ยวเธอลองชิมดูนะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยต้อนรับเธออย่างดีเลยสักครั้งหนึ่ง นี่ โอ้ เป็นไง อันนี้ผลไม้บ้านเรา แต่ว่าเราไม่ได้ไปปลูกนะ แต่ว่าเราไปนี่ เราไปซื้อ อร่อยเปล่า
อร่อย
งั้นขออีกลูกหนึ่งนะ มันมีลูกใหญ่กับลูกเล็กอ่ะ เดี๋ยวเธอลองกินลูกเล็กนะ แล้วรสชาติมันจะเป็นยังไง ผมก็แกะลงเปลือกให้นางด้วยนิดหนึ่งนะทุกคน ให้แบบกินเข้าไปแล้วได้ถึงรสชาตินะทุกคน นางน่าสวยมากเลยนะ อันนี้คือ กล้องนะ ที่มันเอาไว้แบบ บันทึกภาพอะไรประมาณนี้ เธอรู้จักเปล่า อ๋อ ที่ผ่านมาที่เราทำอย่างเงี้ยเธองงใช่ไหม เพราะว่าข้างในเนี่ยมันมี FC เราเนี่ยคอยรับชมเธอมาตลอดเลย เขาบอกว่าเธอใจดีมาก อันนี้คือขนม เขาเรียกขนมหวาน อันนี้สวยมาก เด็กๆเขาจะกินกัน เธอหน้าเด็ก แล้วก็เลยเอาขนมเด็กให้เธอกิน เธอกินดูดิ เป็นไง
อร่อย
รสชาติมันหวานใช่ไหม แล้วก็หอมใช่เปล่า นี่กิน เขากินขนมแบบเรียบร้อยมากเลยนะ พี่ๆ FC นะ เป็นไงบ้าง อร่อยไหม กินเยอะๆนะ เธอแต่งตัวมาอย่างนี้ เธอแบบสัมผัสเราได้ใช่ไหมว่าเราจะพาเธอไปเที่ยวอ่ะ
ใช่
โอ้ เขาเก่งนะทุกคน เขาสัมผัสผมได้ด้วยนะ อันนี้ เธอกินของหวานแล้วก็เธอกินตามสบายเลยนะ นี่เธอจับตรงนี้นะ มันจะได้ไม่ตก โอเค เป็นไงบ้าง น้ำเรารสชาติเป็นไง
หวาน
น้ำมันชาหวานใช่ป่ะ โอ้โห ทุกคนน้ำชาหวานนะ อันนี้ก็เป็นแก้วเรานะ แต่ของเราอ่ะ เราจะกินกาแฟ เธอกินได้ตามสบายเลยนะ แต่ว่าเพราะว่าเราต้องพาเธอไปเที่ยวอ่ะ เราต้องแง้นๆนะ เราต้องกินกาแฟ เธอรู้จักเปล่า อันนี้เขาเรียกว่าองุ่นแดง เรียกดิ
แดง
องุ่น
องุ่น
องุ่นแดง
องุ่นแดง
อันนี้ก็เป็น แก้วมังกร เรียกดิ แก้วมังกร
แก้ว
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 มังกร
มังกร
อันนี้วิธีแกะก็คือ เราจะผ่าให้เธออย่างนี้นะ เพราะว่าเธอยังไม่เคยกินเลยเนี่ย รสชาติของมันอาจจะ คล้ายๆกับ อะไรอ่ะ อธิบายไม่ถูกอ่ะ มันคล้ายๆกับอะไรไม่รู้ทุกคน นี่เราก็จะผ่าตรงนี้ นี่รสชาติมันจะเป็นแบบ อ๋อหอมๆนะข้างในมันจะเป็นสีขาวเธอเคยเจอไหม ไม่เคยเจอใช่เปล่า เดี๋ยวเราจะทำให้นะ เพราะว่าเธอไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนใช่เปล่า แต่ถ้าเธอเคยกินแล้วเธอจะติดใจแล้วก็เราจะฝาก เธอซื้อไม่ใช่เราจะซื้อมาฝากเธอบ่อยๆนะ นี่วิธีแก้จะแก้อย่างนี้นี่ นี่มันจะเป็นแบบ ดอกไม้ดอกบัวเห็นเปล่าเรารักเธอนะเราต้องแบบทำให้มันดูสวยงามนี่ เห็นไหม แล้วก็จะใช้มีดตัด เพื่อให้มัน ดูเรียบร้อย เห็นไหมทุกคนผมก็ทำให้อย่างดีเลยนะ มือจะสั่นนิดๆนะทุกคน อร่อยเปล่ารสชาติมันเป็นยังไง หอมไหม หวานไหม ทุกคนนางชอบมากเลยนะ
อร่อยมาก
โอ้โหทุกคน นางพูดแบบมั่นใจมากๆเลยนะ โอ้เอาอีกสักชิ้นนะ โอ้ โอ้ อันนี้กำมันใหญ่ไปเดี๋ยวเราช่วยกินนะ นางคงเห็นว่าผมดูจนน้ำลายไหลแล้วทุกคนนางก็เลยแบบ พากมาให้ผมกินนะทุกคนนะ เขาน่ารักมากๆเลย อุ้ย ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าที่บ้านมีอีก แล้วก็ให้มดมากินไปเนาะ เพราะว่ามดก็มี หัวใจแล้วก็มดก็มีกระเพาะนั้นทุกคนนะมด ที่กัดคนนะทุกคนเขาก็จะได้กินด้วยนะครับพี่ FC อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหญ้ามัน
บอล
เนาะเข้าใจง่ายมากเลยนะทุกคนกินแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว นางอิ่มแล้วนะทุกคน นะ เอาอิ่มไหม น้ำอิ่มแล้วก็ ที่เหลือก็ เราก็ยังไม่อิ่มนะทุกคน ใช่ไหมอ๋อเพราะว่าเรากินเยอะเนาะ แล้วก็ขอบคุณที่เอาปลามาให้เรานะ เธอจับปลาเก่งมากเลย เธอจับปลาเก่งมากๆเลย เธอทำเพื่อเราจริงๆนะ เดี๋ยวที่เหลือเนี่ย เราเนี่ยจะห่อไปให้เธอนะ แต่ว่าไอเนี้ยมันห่อไม่ได้ เพราะว่ามันแก่แล้วนะทุกคน ไอเนี้ยเราจะห่อไปให้เธอนะ เธอไปกินที่บ้านนะ อร่อยมาก อันนี้กินนะ เพราะว่าเราจะพาเธอไปเที่ยวอ่ะ เราลองกินกาแฟ ใช่เปล่า วันนี้เราจะให้เวลาเธอทั้งวันเลยนะ สุดยอดไหม เธอชอบเปล่า ทุกคนครับ ก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจ แล้วก็รับชมน้องกุหลาบนะทุกคนนะ เขาก็มีหัวใจที่งดงาม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผมตลอดเลยนะทุกคนตั้งแต่นางรู้จักกับผมนะ ผมเองก็ไม่รู้ชาติที่แล้วทำอะไรมาไว้นะทุกคน ถึงได้โชคดีขนาดนี้นะทุกคนนะ ก็ตั้งแต่มีนาเข้ามาก็ได้กินทั้งกาแฟนะครับ ได้กินทั้งผลไม้ ได้กินทั้งปลาเลยนะครับ ทุกคนนะ ผมไม่รู้ผมจะโชคดีขนาดไหนทุกคน โอ้โห หอมเปล่า หอมไหม เธอกินเปล่า เธอไม่กินกาแฟใช่ไหมอ๋อ ไอเนี่ยถ้าเรากินเนี่ย เราเนี่ยจะขับรถแล้วเราจะไม่ง่วง เราจะแข็งแรง เธออยากไปเที่ยวตรงไหนอ่ะ ที่ที่เงียบๆใช่ไหม เธอไม่ชอบเสียงดังใช่เปล่าอ๋อเดี๋ยวเธอจะไปดูแบบดูดอกไม้เล่นๆก็ได้นะ ไปไหม ไปเขาอยากไปนะทุกคน เพราะว่านางชอบดอกไม้นะพี่ FC ครับ เขาก็จะพาไปดูดอกไม้นะทุกคน นางแต่งตัวมาอย่างนี้เพื่อแบบว่าเขารู้ว่าผมเนี่ยจะพาไปเที่ยวนะทุกคน เขาก็จะไปดูเล่นนะ ทุกคน เขาชอบดอกไม้มากๆเลยนะพี่ FC ครับ แล้วก็เสื้อผ้าของนางเนี่ย มีลายดอกไม้สีฟ้า มีความสวยงามมากๆเลยนะพี่ FC นี่เดี๋ยวเราจะพาเธอไปดูดอกกุหลาบนะ ที่เธอชอบอ่ะ อยู่นี่ เป็นพวงเลยครับพี่ FC นี่นะ นี่ ทุกคน นี่ทุกคน หอมไหม
หอมมาก
โอ้ทุกคน มีหลายอันเลยนะครับดอกไม้สวยงามมากๆเลย นะพี่ FC นะ หอมเปล่า
หอมมาก
เธอก็หอมนะรู้เปล่า
จริงเหรอ
ทุกคนดอกไม้สวยมากอันนี้เขาเรียกว่ากุหลาบขาว
ชื่อ
กุหลาบขาว
ชื่อ
ชื่อดอกกุหลาบ
ชื่อ
ชื่อน้องกุหลาบ
โอ๊ย
นี่เลยนะทุกคนนะ นางก็อาจจะมีอารมณ์ดีบ้างนะพี่ FC อันนี้ดอกไม้ตรงนี้ใหญ่มาก เธอจับถึงไหม ถึงไหม ไม่ถึงเหรอ เดี๋ยวเราช่วยจับนะ นี่ อ่ะ ดมดิ อุ้ย
หอม
หอมเปล่า
หอมมาก
นี่ทุกคน นะชอบหอมมากๆเลยนะพี่ FC นะ
แต่ว่ามือเธอเหม็นมาก
มือเราเหม็นเหรอ
ใช่
เราบอกผลไม้ให้เธอไง นี่ทุกคน ดอกไม้ก็สวยงามมากๆเลยนะ
สวย
สวยไหม
สวย มันสวยมากเลย
สวยมากใช่เปล่า
ใช่แล้วสวยมากเลย
เธอจะเอาไปไหมอ่ะเราจะเอาไปให้เธอ
ไม่เป็นไร
จะให้เธอเอาไปปลูก
ไม่เป็นไรเก็บไว้
เก็บไว้ใช่ไหม ทุกคนบรรยากาศดีมาก นะ ก็มีพี่ FC เข้ามาก็ เป็นกำลังใจให้น้องกุหลาบเป็นต่อไปนะทุกคน คนที่ ช่วยเหลือผมมาตลอดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดอกไม้เหลือง เพราะว่ามันเป็นสีเหลือง
โอ้
เข้าใจเปล่า ทุกคนน่ารักมากๆเลยนะ สวยงามมาก เดี๋ยวเธอก็นั่งพักก่อนเลยนะ เดี๋ยวเราถ่ายเสร็จเราก็จะพาเธอไปเที่ยวนะ เธอถืออะไรอ่ะ
กุหลาบ
ฮะ
ถือกุหลาบ
อ๋อ เธอชอบใช่เปล่า
ชอบ
อันนี้เขาเรียกว่าใบกระเจี๊ยบ เธอชอบกินไหม เราจะเด็ดไปฝากเธอนะ
ได้
เพราะว่าเธอชอบกินผักที่ธรรมชาติใช่เปล่า
ใช่
ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยนะวันนี้ โอ้ ถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับพี่ FC โอ้ยเธอนั่งก่อนเลยนะ เดี๋ยวเราวางกล้องแป๊บหนึ่ง เป็นไงมั่ง
สวย
ฮะ
สวย
สวยใช่ไหม เดี๋ยวเราขอวางกล้องนิ่งๆหน่อยนะ เพราะว่าบรรยากาศบ้านเราอะเป็นอย่างนี้แหละ บรรยากาศบ้านเราอะดี วันนี้เนี่ยเรารู้แล้วเราจะพาเธอไปเที่ยวที่ไหน เราจะพาเธอไปเที่ยวดูสถานที่ที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรมีดอกไม้ แต่อาจจะไม่มากนะ เพราะว่าวันนี้ ผมก็จะ ทำแบบ ยังไงจะทำหลายอย่างอย่างเงี้ยอาจจะไปไกลไม่ได้แต่ก็จะให้เวลาเธอนะ โอเคไหม โอเคนะเธอกินได้เลยนะแต่ว่าทำไมเธออิ่มไวจัง เดี๋ยวเราจะห่อนี้ไปให้เธอนะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยเรามาตลอดนะ เธอจับปลาแบบว่าเราดูแล้วเราซึ้งมาก แบบว่าเธอเหนื่อย เธอกว่าจะจับได้แต่ละตัว เธอสู้มากๆเลยนะ แต่ว่าเราให้เรากินกาแฟเสร็จกันนะ เพราะว่า มีคนรับชมมีคนที่ คอยแบบให้กำลังใจเธอด้วยนะ มีพี่ FC ที่อยู่ตรงนู้นเลย เธอสวัสดีพี่ FC ยังที่เราสอนเธออะสวัสดียังไง ทำมืออย่างนี้สวัสดีทุกคนนางไว้สวยมากเลยนะพี่ FC นะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บของก็เอาผักเนี่ยแช่ตู้เย็นก่อนนะแล้วก็ใส่ในถุงถ้าเธอกลับแล้วเราก็จะฝากเธอนะเพราะว่า มันต้องอยู่ในที่เย็นๆเพราะว่าถ้ามันไม่อยู่ในที่เย็นๆอ่ะมันจะเหี่ยวไวนะ เพราะว่ามันเป็นผลไม้ที่มันต้องอยู่ในความเย็น รสชาติมันจะอร่อย โอเคไหม วันนี้ก็ มี น้องสาวอยู่บ้านด้วยนะครับพี่ FC นะ ผมก็เลย ให้ ผมก็เลย ยังไม่อยากเข้าไปถ่ายในบ้านนะพี่ FC เพราะว่ารบกวนน้องนะทุกคนนะแต่ว่าเราอยู่ตรงนี้ก็ธรรมชาติเลยเนาะเพราะว่าเธอชอบอยู่กับธรรมชาติใช่เปล่า เธอชอบกุหลาบเดี๋ยวเราจะบ้านเราเราจะปลูกกุหลาบไว้เยอะๆนะ โอเคไหม อืม เธอโอเคไหม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เพราะว่าเราจะพาเธอไปเที่ยวที่แบบ สถานที่ที่ไม่ค่อยมีผู้คนนะ ทุกคนรอติดตามกันต่อนะว่าผมจะพา นางเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะครับพี่ FC ครับ เพราะว่านางไม่ชอบผู้คนมากมายเลยนะทุกคน เธอกินเล่นได้เลยนะ แต่เธอไม่ค่อยหิวใช่เปล่า แต่ว่าที่เราซื้อมาให้เธอเนี่ยอร่อยใช่ไหม
ใช่
แล้วเธออยากกินอะไรอีก อยากกินมะขามอีกเปล่า อยากกินเหรอ โอ้มะขามเราเหรอ เราต้องไปเอาที่นู่น เดี๋ยวเราจะเอามาให้เธอกินอีกนะ แล้วก็ มะขามแล้วก็น้ำจิ้มใช่เปล่า โอ้ทุกคนเขาชอบกินมะขามมากๆเลย แล้วมะม่วงล่ะ เธอไม่รู้จักใช่ป่ะมะม่วงอ่ะ แต่เราจะซื้อมาให้เธอกินนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็จะพา น้องกุหลาบเนี่ยไปขับรถเล่นนะครับนะแล้วก็ไปดูบรรยากาศนะทุกคนนะ ดีใจใช่ไหม เพราะว่าแต่ก่อนเราเคยพาเธอไปดูคาเฟ่ รู้สึกเธอแบบ ดีใจมากๆเลย เธอดูแบบตาสว่างมากๆเลย แต่ว่าเสื้อตรงนี้เนี่ยนั่งรถไม่ได้นะ แต่ว่าใส่เที่ยวอย่างนี้ได้ แต่ถ้าเธอชอบแบบถ้าไปถึงนู่นเราก็จะให้เธอเปลี่ยนนะ เพราะว่ามันยาวแล้วก็มันจะเข้าล้อรถเครื่อง โอเคไหม มันอันตรายแต่เราจะไปเอาเสื้อที่แบบเราซื้อมาให้เธอนะ ที่แบบสวยๆอ่ะ โอเคไหม เธอก็จะได้ไปแบบ จุดได้มีเพื่อนข้างนอกด้วย โอเคเปล่า ทุกคนนะน่ารักมากเลยนะ ก็ ผมก็จะสต็อปคลิปเพียงเท่านี้นะครับนะทุกคน แล้วก็รอดูกัน EP ต่อไปนะครับว่านางเนี่ยจะมีความสุขขนาดไหนนะ เธอมีความสุขไหม มีเหรอ
นี่
มีใช่เปล่า
ใช่
แล้วแต่ว่าเธอไม่ต้องไปจับปลาแล้วนะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าเธอเหนื่อยเราเกรงใจเธอมากเลยเราไม่รู้ว่าเธอจะจับปลาด้วยวิธีนี้
เราอยากให้เธอกิน
แต่ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องไปเอานะ เราไปซื้อเองก็ได้ โอเคไหม แต่เธอไม่อยากให้เราเสียตังค์ใช่เปล่า
ใช่
โอเคทุกคน ก็ได้ยินจากที่ น้องกุหลาบเนี่ยบอกแล้วนะครับทุกคนเขาไม่อยากให้ผมเสียตังค์นะครับแล้วก็เขาบอกว่า เหมือนเขาอยากจะจับปลาให้ผมอีกนะทุกคนเพราะว่าเขารู้ว่าผมชอบกินปลานะทุกคนเพราะว่า ผมเป็นคนที่กินปลานะเพราะว่าเขาบอกว่าคนกินปลาเนี่ยจะฉลาด นะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าถ้าเรื่องจริงหรือเปล่านะ เพราะว่าปลาเนี่ยมันไม่โดนยา มันไม่ถูกที่ฉีดยาพวกยากันเน่าหรือว่ายาอะไรต่างๆนะทุกคนเพราะว่ามันธรรมชาตินะ ตอนที่เราเลือกกินหมูแล้วก็กินปลาเนี่ยผมว่ากินปลานี่ดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าไม่โดนยานั่นเองนะครับ นางจะรู้นะทุกคนนะ เพราะว่า แต่ว่าเธอไม่กินใช่เปล่า เธอไม่กินใช่ไหม เพราะว่าอะไร ไม่อร่อยเหรอ อ๋อ โอเคทุกคน ผมชายอารมณ์ดีนะครับนะแล้วก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวผมจะต้องเก็บของทำอะไรอีกมากมายเลยนะทุกคนนะแล้วก็เตรียมให้น้องกุหลาบเนี่ยใส่ชุดใหม่ๆนะครับแล้วก็จะได้ไปเที่ยวนะครับทุกคนแล้วก็จะได้ไปเจอธรรมชาติแล้วก็จะได้ ให้นางเนี่ยไปเจออะไรใหม่ๆนะทุกคนนะโอเคขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับถ้าอย่างนี้ แล้วก็สวัสดีครับ พูดดิ
ค่ะ
แล้วก็ทำอย่างนี้บ๊ายบาย ทุกคนนะเดี๋ยวติดตามนางกันต่อนะทุกคนนะไป